สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ทันทีที่นายใหญ่ชาวเยอรมนีเข้ากุมบังเหียนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ทำให้มีข่าวเกี่ยวกับนักเตะเป้าหมายหลายรายนะครับคือเป้าหมายในการเสริมทัพที่อยู่ในลิสต์รายชื่อของรังนิกและก็หนึ่งในนั้นคือติโมเวร์เนอร์ครับกองหน้าของเชลซี หน้าที่ดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญของรังนิกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีรายงานว่ารังนิกมีการกำหนดนักเตะไว้หลายรายนะครับมีความเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงอาจจะเดินหน้าในการคว้าตัวมาร่วมทัพในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ซึ่งก็รวมถึงติโมเวร์เนอร์ครับกองหน้าของเชลซีด้วยซึ่งทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วนะครับสมัยอยู่กับอาร์บี ไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่กองหน้าชาวเยอรมันรายนี้ย้ายมาเล่นที่อังกฤษเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ ด้วยความคาดหวังที่สูงมากๆว่าจะเป็นแกนหลักในแนวรุกให้กับทัพสิงห์บลูแต่ด้วยฟอร์มของเขาเนี่ยไม่ได้เปรี้ยงป้างเลยเหมือนสมัยอยู่กับแอร์บี ไลป์ซิก ตอนนั้นในสิงห์บลูเชลซีสามารถเอาชนะหลายสโมสรยักษ์ใหญ่เพื่อคว้าลายเซ็นของกองหน้ารายนี้ด้วยมูลค่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์ดูเหมือนว่าศักยภาพของติโมเวร์เนอร์ในสีเสื้อของสิงห์บลูเชลซีนั้นยังไม่สามารถเฉิดฉายออกมาได้อย่างเต็มรูปแบบเหมือนในสีเสื้อของอาร์บี ไลป์ซิกฤดูกาลสุดท้ายของเขากับอาร์บี ไลป์ซิกนั้นเวร์เนอร์สามารถกระโชกตาข่ายคู่แข่งได้ถึง ยี่สิบแปด ลูกเฉพาะในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีแล้วก็อีกแปดแอสซิสต์อย่างไรก็ตามครับตั้งแต่การย้ายไปเล่นที่อังกฤษนั้นซึ่งเป็นหนึ่งฤดูกาลกว่าๆครับแต่เขาเพิ่งยิงประตูให้กับเชลซีได้เพียงเจ็ดลูกในพรีเมียร์ลีกและก็อีกสามประตูเกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ ทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลบางส่วนเชลซีว่าเจ้าตัวเล่นด้วยฟอร์มที่ไม่คุ้มค่าตัวที่สโมสรทุ่มไปกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทไทยแม้ว่าฐานแฟนบอลส่วนใหญ่ยังไม่มีการสนับสนุนกองหน้าวัยห้าปีรายนี้รวมถึงโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมด้วยที่ส่งกองหน้ารายนี้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าเวร์เนอร์เองมีฟอร์มที่ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นักก็ตามทำให้มีการตั้งคำถามมากมายว่าเหตุใดราล์ฟ รังนิกจึงมีความคิดอยากจะได้กองหน้ารายนี้ไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะถ้านับด้วยจำนวนประตูก็ชัดเจนอยู่ในตัวมันอยู่แล้วว่าเวร์เนอร์นั้นไม่ใช่กองหน้าในระดับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพึ่งพาได้ แต่ถ้าเกิดการมองข้ามเรื่องการยิงประตูจริงอยู่ว่ากองหน้าชาวเยอรมันรายนี้เป็นผู้เล่นที่มีความเร็วและมีความทุ่มเททำงานอย่างหนักและยังเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นเกมเพรสซิ่งได้อย่างหนักหน่วงในตอนที่ทีมนั้นไม่ได้ครองบอลซึ่งอาจจะเป็นจุดที่รังนิกนั้นมองว่าเป็นประโยชน์สำหรับทีมฤดูกาลนี้ค่าเฉลี่ยของเขาในเกมเพรสซิ่งอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปด ต่อเกมเปรียบเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งแปด เท่านั้นในขณะที่เอดิสันคาวานี่ครับหนึ่งในผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รับการยกย่องว่าเป็นกองหน้าทุ่มเทอย่างหนักเพื่อทีมทุกครั้งที่ลงสนามไปแต่ค่าเฉลี่ยของเขาในการเล่นเกมเพรสซิ่งก็อยู่เพียง สิบสองจุดห้า ต่อเกมเท่านั้นติโมเวร์เนอร์เป็นผู้เล่นที่ไม่เห็นแก่ตัวเล่นเพื่อทีมและหลายครั้งต่อหลายครั้งเขาวิ่งทำช่องว่างให้กับเพื่อนร่วมทีมและสร้างโอกาสได้อย่างมากมายสถิติเหล่านี้เป็นการบ่งบอกว่าติโมเวร์เนอร์นั้นคือนักเตะประเภทสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมกับเชลซีทำไปแล้วทั้งหมดเก้าครั้งซึ่งมากกว่าจำนวนประตูที่เขายิงด้วยซ้ำยิ่งนานไปยิ่งชัดเจนอยู่ว่าเขาเป็นนักเตะสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมมากกว่าที่จะเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ด้วยตนเองด้วยสถิติเหล่านั้นจึงอยู่เลยแม้จะทำให้เขานี่สามารถกลายเป็นผู้เล่นที่มีผลต่อเกมรุก แต่เมื่อหากลบกับประสิทธิภาพของเขาในการจบสกอร์ก็อาจทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ไม่ใช่แบบที่ยูไนเต็ดกำลังมองหาอยู่โดยเฉพาะเมื่อวิเคราะห์สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการกองหน้าตัวจบสกอร์ระดับโลกมากกว่าที่อยากจะได้ผู้เล่นจอมสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมแม้อาจจะมีหลายครั้งต่อหลายครั้งที่เวเนอร์นั้นสามารถส่งบอลซุกก้นตาข่ายไปแล้วแต่โดน วี อาร์ ริบคืนประตูทำให้จำนวนประตูที่เขาทำในฐานะกองหน้าชั้นยอดนั้นน้อยเหลือเกินแต่แล้วก็ตามครับเมื่อพิจารณาจากสถิติของเขาในการยิงประตูได้เพียงเจ็ดลูกตลอดที่ผ่านมาจึงชัดเจนว่าเขายังไม่ใช่กองหน้าตัวจบสกอร์ชั้นยอดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการปีศาจแดงมีผู้เล่นเกมรุกระดับท็อปหลายคนต่อหลายคนทั้งมาคาร์ แรชฟอร์ด เจดอน ซานโช บรูโน่ เฟร์นันด์สที่มีศักยภาพในการสร้างสรรค์โอกาสมากมายให้กับทีมแต่สิ่งที่ทัพปีศาจแดงอาจจะขาดไปจริงในอนาคตนั่นก็คือตัวจบสกอร์ครับที่ตุ้มเดียวหายจริงอยู่ว่าพวกเขามีทั้งคริสเตียโน โรนัลโดและก็เอดิสัน คาวานี่ถือเป็นกองหน้าระดับโลกแต่ต้องยอมรับว่าทั้งคู่นั้นเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข่งพวกเขาเพราะฉะนั้นถ้ายูไนเต็ดต้องการเซ็นสัญญากับกองหน้าในตลาดการซื้อขายนักเตะไม่ว่าเดือนมกราคมนี้หรือซัมเมอร์ปีหน้ากองหน้าที่พวกเขาควรคว้ามาจะเป็นกองหน้าระดับโลกที่จะสามารถรับประกันจำนวนประตูให้กับพวกเขาได้แทนที่คนใดคนหนึ่งระหว่างโรนัลโดหรือคาวานี่ซึ่งติโมเวเนอร์นะครับไม่ได้เป็นกองหน้าอยู่ในระดับนั้นตามที่พวกเขาต้องการเพื่อมาแทนที่ ซี อาร์ เซเว่น และคาวานี่เพื่อพิจารณาถึงปัจจัยดังกล่าวข้างต้นทั้งหมดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงไม่ควรเซ็นสัญญากับติโมเวเนอร์ครับจบ สำหรับข่าวต่อมาครับรังนิกทาบทามสามโค้ชมาช่วยงานแมนยูรับรังนิกเริ่มต้นด้วยการยกเครื่องหลังบ้านครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ด้วยการดึงคนรู้ใจเข้ามาทำงาน ถึงสามรายครับ ดีเลติกครับเผยว่าคริสอาร์มัสครับอดีตผู้จัดการทีมของนิวยอร์กเรดบูลในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่รู้จักกับรังนิกนะครับสมัยที่เขาทำงานเป็นผู้อำนวยการกีฬาของทีมกำลังเป็นรายแรกหลังจากเจ้าตัวนะครับน่าจะได้ใบอนุญาตทำงานในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ซึ่งเขาก็น่าจะทำงานในหน้าที่เป็นมือขวาหรือผู้ช่วยของนายใหญ่คนใหม่เช่นเดียวกันกับซาชาเลนโค้ชจิตวิทยาการกีฬาที่เคยทำงานกับไลซิกที่เพิ่งเดินทางมาแนะนำตัวกับงานในการซ้อมแคริงตัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่กำลังรอใบอนุญาตทำงานเช่นเดียวกันครับกับอามอสนอกจากนี้เนี่ยเดอะไทม์ยังระบุด้วยว่ารับรังนิกนั้นได้มีการยื่นข้อเสนอทาบทามเจสซี่มาร์ชที่เพิ่งโดนเด้งมามันมาจากเอเบเลซิกเส้นผลงานสุดบูในเบรดิกาที่อาจจะตามมาสมทบเป็นรายสุดท้ายเขาไม่รับข้อเสนอมาที่เย้ายวนใจกว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมงานของเขาหลายคนไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์วิดีโอหรือผู้ช่วยโค้ชต่างก็อยู่ในสัญญาระยะยาวกับสโมสรใหญ่ๆดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้ว่างในตอนนี้และเราก็ต้องฉลาดและหาคนที่เหมาะสมเท่านั้นผมหวังว่าเราจะสามารถพาพวกเขามาที่นี่ภายในหนึ่งหรือสองสัปดาห์ข้างหน้าแต่ผมไม่สามารถบอกชื่อคุณได้รังนิกกล่าวไว้ตั้งแต่งานแถลง ครั้งแรกในฐานะผู้จัดการทีมปีศาจแดงอย่างไรก็ดีครับทีมงานชุดเก่าของโซชานั้นยังคงอยู่ในตำแหน่งของพวกเขาต่อไป เพื่อร่วมงานกับทีมชุดใหม่ที่กำลังเดินทางมาถึงอนาคตอันใกล้นี้ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ